ด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมจากการโชว์ฝีเท้าบนสังเวียนแข้งทำให้นักเตะระดับซูเปอร์สตาร์สามารถโกยเงินรายได้จากการค้าแข้งเป็นจำนวนมหาศาลไปด้วยเลย โดย Forbes Magazine นิตยสารธุรกิจการเงินชื่อดังของสหรัฐอเมริกาได้มีการเปิดโผ 10 อันดับนักฟุตบอลโกยเงินได้มากที่สุดในโลก ซึ่งประเมินจากเงินรายได้ 2 ส่วนที่ไหลเข้าสู่กระเป๋าในช่วงฤดูกาล 2020-2021 นั่นก็คือเงินค่าเหนื่อยที่ได้รับจากทีมต้นสังกัดในเกมระดับสโมสร และเงินค่าแรงที่ได้รับจากบรรดาผู้สนับสนุนหรือสปอนเซอร์รายต่างๆ ที่เซ็นสัญญาจ้างเป็นพรีเซนเตอร์เพื่อให้ช่วยโปรโมทสินค้านั่นเอง โดยคิดเป็นเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐ และสามารถนำตัวเลข 32 ไปคูณได้เลย หากอยากจะคำนวณออกมาเป็นเงินบาทไทยแบบคร่าวๆ ซึ่งก็เป็นไปตามอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศในยุคปัจจุบัน เริ่มต้นกันด้วยอันดับ 10 นั่นก็คือเอเดน อาซา กองกลางทีมชาติเบลเยียมของเรอัลมาดริด แม้จะมีปัญหาบาดเจ็บรบกวนแบบต่อเนื่อง ซึ่งส่งผลกระทบต่อเรื่องของฟอร์มการเล่นอยู่พอสมควร เพราะไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งออกมาโชว์ได้เหมือนเมื่อก่อน แต่ดาวเตะวัย 30 ปียังคงได้รับค่าเหนื่อยจากทีมต้นสังกัดปีละ 26 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นอกจากนี้ยังได้รับเงินค่าจ้างจากสปอนเซอร์รายต่างๆ อีก 3 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จึงโกยเงินรายได้จากทั้งสองส่วนในช่วงฤดูกาล 2020-2021 ไปได้ทั้งหมด 29 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับ 9 เป็นของแกเรต เบล ปีกทีมชาติเวลส์ของเรอัลมาดริด แม้จะถูกปล่อยให้ท็อตแนมสเปอร์ยืมตัวไปใช้งานในช่วงซีซั่นที่แล้ว และใช้เวลาว่างส่วนใหญ่ไปออกรอบตีกอล์ฟตามแบบที่ชื่นชอบอยู่เป็นประจำเลยด้วย แต่ดาวเตะวัย 32 ปียังคงได้รับค่าเหนื่อยจากทีมต้นสังกัดปีละ 26 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นอกจากนี้ยังได้รับเงินค่าจ้างจากสปอนเซอร์รายต่างๆ อีก 6 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จึงโกยเงินรายได้จากทั้งสองส่วนในช่วงฤดูกาล 2020-2021 ไปได้ทั้งหมด 32 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับ 8 เป็นของปอล ป็อกบา กองกลางทีมชาติฝรั่งเศสของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แม้จะใกล้หมดสัญญาค้าแข้งในช่วงกลางปีหน้า และยังไม่มีทีท่าว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่เสียที แต่ดาวเตะวัย 28 ปี ยังคงได้รับค่าเหนื่อยจากทีมต้นสังกัดปีละ 27 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แถมยังได้เงินค่าจ้างจากสปอนเซอร์รายต่างๆ อีก 7 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จึงทำให้โกยเงินรายได้จากทั้งสองส่วนรวมไปแล้วทั้งหมด 34 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับ 7 เป็นของอันเดรส อิเนียสตา กองกลางชาวสเปนของวิสเซลโกโบ ซึ่งได้ย้ายจากบาร์เซโลนาไปปักหลักโชว์ฝีเท้าในประเทศญี่ปุ่นมาตั้งแต่ปี 2018 และมีสัญญาค้าแข้งจนถึงช่วงกลางปี 2023 เลยด้วย โดยดาวเตะวัย 37 ปียังคงได้รับค่าเหนื่อยจากทีมต้นสังกัดปีละ 31 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นอกจากนี้ยังได้รับเงินค่าจ้างจากสปอนเซอร์รายต่างๆ อีก 4 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จึงโกยเงินรายได้รวมทั้งสองส่วนในช่วงฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ไปได้ทั้งหมด 35 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับ 6 เป็นของโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ กองหน้าทีมชาติโปแลนด์ของบาเยิร์นมิวนิก ซึ่งได้อยู่ปักหลักค้าแข้งกับสโมสรมานานถึง 7 ปีแล้ว นับตั้งแต่ย้ายมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในปี 2014 โดยดาวเตะวัย 37 ปี ได้รับค่าเหนื่อยจากทีมต้นสังกัดปีละ 27 ล้านดอลลาร์สหรัฐ รวมกับเงินค่าจ้างจากสปอนเซอร์รายต่างๆ อีก 8 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทำให้เขาโกยรายได้จากทั้งสองส่วนรวมกันได้ทั้งหมด 35 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เท่ากับอันเดรส อิเนสตาในอันดับ 7 พอดีเลย แต่เขาสามารถใช้ชื่อเสียงโกยรายได้จากบรรดาผู้สนับสนุนได้มากกว่าเท่านั้นเอง อันดับ 5 เป็นของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์กองหน้าทีมชาติอียิปต์ของลิเวอร์พูลซึ่งยังคงเป็นหนึ่งในขวัญใจของเหล่าสาวกเดอะค็อปเหมือนเดิม นับตั้งแต่ย้ายมาจากโรม่าในปี 2017 โดยดาวเตะวัย 29 ปียังคงได้รับค่าเหนื่อยจากทีมต้นสังกัดปีละ 25 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นอกจากนี้ยังได้รับเงินค่าจ้างจากสปอนเซอร์รายต่างๆ มากถึง 16 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จึงโกยเงินรายได้จากทั้งสองส่วนในช่วงฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ไปได้ทั้งหมด 41 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับ 4 เป็นของคีลิยัน เอ็มบัปเป้ กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสของปารีสแซงต์แชร์แมง ซึ่งยังไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรเสียที ทั้งๆที่สัญญาปัจจุบันจะหมดอายุในช่วงกลางปีหน้าอยู่แล้ว โดยดาวเตะวัย 22 ปี ยังคงได้รับค่าเหนื่อยจากทีมต้นสังกัดปีละ 28 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นอกจากนี้ยังได้เงินค่าจ้างจากสปอนเซอร์รายต่างๆ อีก 15 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จึงโกยเงินจากรายได้ทั้งสองส่วนรวมไปได้ทั้งหมด 43 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับ 3 เป็นของเนย์มาร์กองหน้าทีมชาติบราซิลของปารีสแซงต์แชร์แมง ซึ่งยังคงเป็นเจ้าของสถิตินักฟุตบอลที่มีค่าตัวแพงที่สุดในโลก ซึ่งตอนที่ย้ายมาจากบาร์เซโลนาในปี 2017 ด้วยค่าฉีกสัญญา 222 ล้านยูโรนั่นเอง โดยดาวเตะวัย 29 ปียังคงได้รับค่าเหนื่อยจากทีมต้นสังกัดปีละ 75 ล้านดอลลาร์สหรัฐ รวมกับเงินค่าจ้างจากสปอนเซอร์รายต่างๆ อีก 20 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จึงโกยเงินรายได้จากทั้งสองส่วนในช่วงฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ไปได้ทั้งหมด 95 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับ 2 เป็นของลีโอเนล เมสซี่ กองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาของปารีสแซงต์แชร์แมง โดยดาวเตะวัย 34 ปีได้รับค่าเหนื่อยจากบาร์เซโลนาทีมต้นสังกัดเดิมเมื่อซีซั่นที่แล้วเป็นเงินจำนวนสูงถึงปีละ 75 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นสถิตินักฟุตบอลที่ได้รับค่าแรงจากการค้าแข้งมากที่สุดในโลกไปเลยด้วย นอกจากนี้ยังได้รับเงินค่าจ้างจากสปอนเซอร์รายต่างๆ อีก 20 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จึงโกยเงินรายได้จากทั้งสองส่วนในช่วงฤดูกาล 2020 ถึง 2021 หรือในช่วงก่อนที่จะย้ายมาร่วมทีมต้นสังกัดปัจจุบันไปได้ทั้งหมด 95 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ปิดท้ายด้วยอันดับ 1 ซึ่งเป็นของคริสเตียโน โรนัลโด กองหน้าทีมชาติโปรตุเกสของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยดาวเตะวัย 34 ปี ยังคงได้รับค่าเหนื่อยจากยูเวนตุส ทีมต้นสังกัดเดิมเมื่อซีซั่นที่แล้วเป็นเงินจำนวนสูงถึง 70 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แม้จะได้ค่าแรงจากการค้าแข้งเป็นรองลีโอเนล เมสซี่ แต่เขาได้รับเงินค่าจ้างจากสปอนเซอร์รายต่างๆ สูงถึง 50 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว ซึ่งเป็นสถิตินักฟุตบอลที่ได้รับเงินค่าจ้างจากเหล่าผู้สนับสนุนมากที่สุดในโลกไปเลยด้วย จึงทำให้รวมๆแล้วเขาสามารถโกยเงินรายได้จากทั้งสองส่วนในช่วงฤดูกาล 2020 ถึง 2021 มากที่สุดในโลกลูกหนังเป็นจำนวนเงินทั้งหมด 125 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และนี่คือ 10 ดาวเตะโกยเงินรายได้มากที่สุดในโลกลูกหนังปี 2021 โดยลิโอเนล เมสซี่ ตามหลังคริสเตียโน โรนัลโด ซึ่งยืนหนึ่งเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น
บอลบาคาร่า เกม สล็อต ยิงป่า พร้อมโปรแรงๆ แอดมาเลย @today88